ก็ วันนี้ขออีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ เพราะคิดว่าคลิปนี้พูดง่ายแล้วก็น่าจะเห็นภาพกัน ได้เยอะนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะแบบต้องตัดต่อเยอะอะไรด้วย ผมจะแบบ straight to the point เลย เพราะว่า อย่างที่บอกไปคือ อยาก คุยกับ ทุกคนในหลาย ๆ เรื่องมากขึ้น เพราะฉะนั้นแบบการ edit อะไรเงี้ย ผมอาจจะต้องแบบแลกมานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแบบพูดให้มันแบบ เข้า point ได้เร็วขึ้น แล้วก็ ใช้ long form นี่แหละในการแบบเออพูดกันเลย แล้วก็แชร์ไอเดียกัน แล้วก็แชร์ความคิดกันเนาะ ครับผมก็คลิปนี้ก็อยากจะโฟกัสไปที่ เรื่องของ รองเท้าวิ่ง ใส่เดินกันได้ไหมนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเนี่ย มันมีคนที่รู้แหละ แล้วก็มีคนที่อาจจะเข้าใจผิดอยู่ แล้วก็อาจจะมีคนที่ไม่รู้เลย ก็เป็นไปได้นะครับ ผมก็วันนี้จะมาแบบ อธิบายแล้วก็ ผมมีไอเดียยังไงในการ เล่าเรื่องนี้เนาะก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมอ่ะ straight to the point นะครับผมเข้าเรื่องกันเลย นะครับ ก็คือ รองเท้าวิ่งอย่างที่เรา รู้กันนะเป็นแบบวงกว้างว่ามันก็มีหลาย category นะครับผมก็พูดไปหลายคลิปแล้วก็จะมี daily trainer มี speed work มีเอาใหม่ แยกเป็น3กลุ่มคือ daily trainer 1 support นะครับ และก็ ตัว plate นะครับ เป็น plate แล้วกันอ่ะ แยกนี้น่าจะเข้าใจกว่าเนาะ โอเค daily trainer support แล้วก็ racing แล้วก็ plate แล้วก็ plate อ่ะโอเค เรามา คุยกัน ทีนี้เนี่ย รองเท้าวิ่ง ใส่เดินได้ไหมคำตอบคือ ได้แต่ไม่ใช่ทุกรุ่น ได้แต่ไม่ใช่ทุกรุ่นนะครับ ถ้าไล่ดูกันก็แบบ ปัญหาเนี้ยคือมันเกิดมาจากว่า มันจะมีเทรนด์เว้ยว่าที่เมืองนอกเนาะที่เราเห็นนะครับว่าแบบ มีคนใส่ Nike Alpha Fly แล้วแบบไปทำกิจกรรมต่างๆ ในการเดินเล่นเอยในการเดินนู่นนี่นั่นเอยซึ่ง มันแบบมันมีคนใส่จริงๆเดี๋ยวแบบผมพยายามหารูปแปะเป็น reference เอาไว้เนาะมันมีคนใส่จริงๆแล้วแบบมันก็ไปทำแบบนู่นนี่นั่นไปเดินตลาดไปเดิน grocery shopping ไปเดินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่ง บริบทของมันอะ context ของมันคือเขาไม่ได้ใส่ แบบ เหมือนเพิ่งไปวิ่งเสร็จออกกำลังมาแล้วแบบใส่แป๊บนึงแล้วแบบว่าไปทำธุระแล้วก็แบบค่อยกลับบ้านอะไรเงี้ยคือเขาใส่ตั้งแต่เช้า ยันแบบ ใส่ทั้งวันอะเรียกได้ว่าแบบใส่เป็นรองเท้าเที่ยวเลยอะไรเงี้ยซึ่งแล้วก็มันก็จะมีเทรนด์ช่วงหนึ่งที่แบบ Alpha Fly everything แบบ ใช้ Alpha Fly ใส่ทำทุกอย่าง ซึ่งแบบมันเป็นรองเท้า racing มีแผ่นคาร์บอน แล้วมันแบบ structure รองเท้า แล้วก็ character ของรองเท้ามัน ไม่ได้เอื้อกับการทำ functional นั้นๆนะครับผม ก็จริงๆทุกอย่าง รองเท้าแต่ละยี่ห้อ แต่ไม่ใช่รองเท้าแต่ละยี่ห้อ รองเท้าแต่ละรูปแบบแต่ละ category มันก็มีPurpose ของมันมันมีแบบวัตถุประสงค์ในการใช้ของมัน เช่นรองเท้าบูทกันน้ำ รองเท้า ผ้าใบอะไรรองเท้าแตะ หรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมย่อยมาเป็นสมมติย่อยมาแคบลงที่สุดที่เราจะคุยกันก็คือรองเท้าวิ่งเนาะรองเท้าวิ่งมันก็แบ่งเป็นหลายประเภทอย่างที่บอกไปมี daily trainer มี support มีตัวของ plate นะครับ ซึ่งถ้าเอาชัวร์สุด straight to the point คือ พวก daily trainer นะครับที่มันไม่มี plate นะ no plate สามารถใส่เดินเล่นได้อยู่แล้วแหละ ใส่สบายๆ ทุกคนหลายๆคนก็ใช้แบบ Evo SL ในการแบบเป็นรองเท้าแฟชั่น ซึ่งถูกต้องแบบถ้าเรามองกันเรื่องนี้นะ เพราะว่ามันมีแค่shank พลาสติกให้มันทำให้แบบไม่โคลงเคลงไปมากกว่าที่เป็นอยู่เนาะแล้วก็แบบ พอมันเป็นดีไซน์แบบนั้นอะไรเงี้ยมันแต่งตัว ได้แต่งตัวสบาย นะครับ ก็เป็นแบบแฟชั่นได้แต่งตัวแบบได้ใส่เดินได้ เพราะว่ามันก็เป็นโฟมแล้วก็แบบจบโฟม upper แล้วก็แบบจบเลย มันไม่ได้มีแผ่นมาแบบ ดีด หรือว่า เพื่อแบบ optimize ในการวิ่ง มันพอใส่เดินได้แหละแต่ว่า stack มันก็จะสูงหน่อยนะ ถ้าเทียบกับรองเท้า แฟชั่นทั่วไปรองเท้าไลฟ์สไตล์ทั่วไปอะไรเงี้ยเราก็จะสังเกตได้ว่าตอนเราใส่ไปอ่ะ อย่างเช่นพวกรองเท้า ไลฟ์สไตล์เช่น Superstar Gazelle Samba หรือว่าถ้าเป็น Nike ก็จะเป็นแบบพวก Cortez Speedcat เอยอะไรเอยมัน Vans เอยหรือว่าจะเป็นแบบ Nyla หรือว่า House Skateboard อะไรเงี้ยเราจะเห็นได้ว่าพื้นจะ flat แล้วก็พื้นจะค่อนข้างหนา upper จะเป็น upper แบบ ผ้าหรือว่า upper เป็นวูหนังหรืออะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าหลักๆพื้นจะ flat แล้วเท้าเราก็จะลงแบบ อย่างเงี้ย มันจะไม่ได้มีแบบ drop ในตัวของรองเท้าที่มัน lean forward ไปอะไรเงี้ยมันจะไม่มี เนาะแต่รองเท้าวิ่งจะมีเพราะว่าสุดท้ายมันคือ running shoe มันคือแบบมัน optimize ให้ เราต้องแบบ lean นิดนึง มันก็เลยจะมีแบบเรื่องของ drop เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผม drop เยอะ drop น้อยแล้วแต่รุ่นแล้วแต่สเปคอะไรก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยถ้าแบบ drop ศูนย์ก็มีอย่างแบรนด์ Altra อะไรเงี้ยที่แบบเขาแบบ key character unique ของเขาก็คือแบบ zero drop อะไรอย่างนั้น ก็สามารถใส่ได้อยู่แล้วแหละเออแต่ว่าอย่างแบบแบรนด์อื่นๆ ยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นๆ ที่เราแบบดูกันก็จะมีแบบเริ่มตั้งแต่ drop 4 ไปถึง drop 6 แล้วก็ drop 8 เป็นแบบgeneric แบบว่าคนส่วนใหญ่จะแบบยี่ห้อส่วนใหญ่หลาย ๆ รุ่นอะไรเงี้ยจะอยู่กันประมาณแบบ 4 6 8 ไม่เกินนี้ บางรุ่น บางยี่ห้ออาจจะ aggressive หน่อยอาจจะมีแบบ drop 10 ซึ่งแบบมันจะ lean มากๆเอออันนั้นอาจจะแบบรู้สึกแล้วว่าแบบเดินอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่า drop มันเยอะแล้วก็มันทำให้แบบเรา lean forward นะครับ ก็พยายามเลือก drop น้อยๆนะ มันจะแบบเดินง่ายกว่าสะดวกกว่าเรื่องของ drop อย่างหนึ่งที่แบบมันจะเอฟเฟกในการแบบใส่เที่ยวใส่เดินใส่เล่นเนาะแล้วก็เรื่องที่ 2 ที่มันน่าจะเอฟเฟกคือเรื่องของ stack height นะครับ stack height เนี่ยคือไอตัวที่แบบเขาบอกว่าข้างหลังเนี่ยหรือกับข้างหน้าเนี่ยอย่างเงี้ย stack height มัน 40 มิลอย่างข้างหน้าอาจจะแบบ 30 กว่าอะไรเท่าไหร่ มันทำให้เหมือนอยู่บนส้นสูงอะ่ะ มันแบบมันจะขึ้นมานิดนึงนะครับผมรองเท้าเดินรองเท้าเที่ยวทั่วไปอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ stack height มันจะต่ำstack height มันจะแบบเลียดพื้นทำให้เราแบบ feel ground ได้ดีกว่า feel พื้นได้ดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วมันจะแบบไม่โคลงเคลงไม่เอียงอะไรเงี้ยแหละ ตอนคนที่แบบว่าใส่รองเท้าวิ่งอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออมันแบบโคลงเคลงมันแบบเหมือนจะล้มจะล้มอ่ะเพราะว่าเรื่องนี้ด้วยแหละ ตัว stack height ที่แบบเราอาจจะต้องปรับตัวในการแบบใช้ชีวิตกับมันอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบมีโคลงเคลงนิดนึงอะไรเงี้ยบางรองเท้าวิ่งบางรุ่นมันอาจจะ flat บางรองเท้าวิ่งบางรุ่น stack height มันน้อยเออมันก็อาจจะแบบไม่ได้รู้สึกมากอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างเช่นแบบรุ่น อย่างรุ่น racing หรือว่าบางรุ่นมันเป็นแบบ over stack height อย่างแบบเกิน World Athletic อะไรเงี้ยแบบ 45 มิล 50 มิลอะไรเงี้ยเราจะเริ่มแบบรู้สึกว่าอยู่บนส้นสูงและอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะแบบว่าทำให้แบบโคลงเคลงทำให้แบบว่าไม่ stable นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ 2 ที่ effect นะก็อย่างที่บอกไป Daily Trainer ใส่ได้หมด แต่ว่าก็ดูเรื่องแบบของ drop ด้วย แล้วก็ดูเรื่องของ stack height ด้วยนะครับผม พวก upper อะไรเงี้ยไม่ได้เอฟเฟกมากหรอก เพราะว่า daily trainer ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบผ้าใบเป็น mesh เป็นอะไรเงี้ยก็ใส่สบายๆอยู่แล้วนะครับผม ต่อมาเรื่องที่ 3 ที่น่าจะเอฟเฟกก็คือเรื่องของโฟมนะครับผมโฟมเนี่ย หลักๆส่วนใหญ่ในตลาด ที่เป็น Daily Trainer นะก็จะใช้โฟมที่แบบเน้นความทนทานเป็นหลัก ก็คือจะแบบเป็นพวก EVA อะไรพวกนี้อะไรเงี้ยเราก็จะเห็นแบบตัวซ้อมอะไรเงี้ยจะเป็นแบบโฟมที่มันทนทนอยู่แล้ว แล้วก็ลากกันแบบเป็นพันๆโล เพราะว่ามันเป็นตัวซ้อมเนาะเออก็ยังไงก็ไม่ค่อยหายห่วงนะครับผม แต่ว่ามันก็จะมีบางตัวที่ ใช้เทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นแล้วโฟมมันจะเป็นแบบโฟมที่ค่อนข้างจะ responsive ก็มันเราจะรู้สึกได้ถึงความแบบยวบหรือความเด้งของตัวโฟม ซึ่งโฟมพวกนี้มันจะเป็น Pebax นะครับผมก็คือ พอเรากดน้ำหนักลงไปมันจะยุบตัวนะแล้วแบบมันก็จะดีดเพื่อที่จะแบบว่าเออทำให้เท้าเราออกไป ทีนี้เนี่ย โฟมบางตัวอย่างที่บอกไปมันเป็น Pebax เนี้ยกดปุ๊บมันจะโคลงเคลงนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าเราไม่ได้แบบ กดแล้วยกกดแล้วยกอะไรเงี้ยเราใช้ในการเดิน มันก็อาจจะมีเอฟเฟกต์บ้าง อาจจะโคลงเคลงบ้างอะไรเงี้ยก็ Daily Trainer ยังยืนยันคำเดิมมันเหมาะสมที่สุด เพราะว่า ถ้ามันเป็น EVA ก็จะแบบโคลงเคลงน้อยลงนะครับผมก็ ประมาณนี้ อันที่3เนาะ ก็ Daily Trainer Safe นะครับผม แล้วก็รวมไปถึงอีกประเภทหนึ่งก็คืออย่างที่บอกไป ประเภทของรองเท้า support นะครับผม พวกนี้เนี่ยจะ safe เหมือนกัน เพราะว่า ให้ cushion มาอะไรค่อนข้างเยอะเป็นเรื่องที่4นะครับผม cushion เองDaily Trainer บางตัวเป็นแบบอาจจะเป็น lightweight trainer เลยแต่ใส่ได้เพราะว่า ก็ อยู่ในแบบ category ที่พูดมาอยู่ในแบบปัจจัยที่พูดมา รองเท้า support จะมีเรื่องของ พวกบุอะไรข้างในอย่างเงี้ย เช่นแบบเนี่ยมันจะมีแบบนวมบุ ฟูกบุข้างในแล้วก็ตัว insole อะไรเงี้ย มันก็จะให้มาค่อนข้างหนามันก็จะใส่สบายขึ้นเดินอะไรเงี้ยก็ใส่สบายนะครับผมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ เรื่องที่5นะครับ ก็คือตัวของ outsole นะครับผมก็คือไอยางข้างข้าง เนี่ยแหละอ่ะถ้ามันเป็น racing อ่ะสุดเนี่ยถ้ามันเป็นรองเท้าวิ่งรองเท้าแข่งอะไรเงี้ย เราจะเห็นได้ว่า outsole ยางเนี่ย มันน้อย อันนี้เรียกน้อยนะ เออ ถ้าแบบ ตัวซ้อมหรืออะไรเงี้ย เอาโซมันจะให้มาทั้งปืดอย่างนี้เลย มันให้มาเต็มเต็มเลย เออ มันเป็น character เพราะว่ามันต้องการความทนทานอะไรเงี้ย มันจะให้มาเยอะมากนะครับผม กว่าจะสึกกว่าจะอะไรเงี้ย ลากกันเป็นพันอ่ะ เออ มันก็จะ เดินได้ไม่ต้องแบบกลัวพังไม่ต้องกลัวอะไร ก็คือเดินไปเลยใส่เดินไปเลย เนาะใส่เดินใส่วิ่งใส่ลำลองใส่อะไรอเนกประสงค์ก็ใส่ไป นะ ก็คืออันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับผม Nike Pegasus คือแบบเอาโซแม่งโคตรทน เออ เรามี Pegasus 40 คือมันยังไม่สึกเลยอะ่ะ เออ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Puma Grip นะครับ Puma Grip ก็ทนมาก ๆ เหมือนกัน นี้ พูดให้ฟังนะครับผม อ่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง Adidas ก็ทนนะครับ Adidas ที่มันเป็น outsole ของ Continental นะครับผมก็ทนเหมือนกัน แต่ว่าตัวที่เป็น favorite ของผมตัวที่ผมชอบที่สุดก็คือ Adidas SL อันนั้นก็ทนมากๆ ใช้แบบ1,000โล อันเนี้ยคู่นี้คือการันตี1,000โล สึกน้อยมากอ่ะเออ แบบโคตรคุ้ม เออ ก็เนี่ยมันก็แบบใส่เดินใส่วิ่งใส่อะไรเงี้ย ใส่เยอะมากนะครับผมคุ้มจริงๆ ก็ประมาณนี้ 5 อย่างเนาะอ่ะมาตัวสุดท้ายก็คือตัวของ plate นะครับผมว่าใส่ได้ไหมเนาะถ้าเป็นผมนะ ความเห็นส่วนตัวผมจะไม่ใส่พวกนี้เดินเลย แบบจริงๆมันก็น่าจะเป็น common thing ของคนว่าแบบห้ามใส่รองเท้าที่มันเป็น plate เดิน ยกแบบใส่เดินเพื่อไปซ้อมอย่างเงี้ยไม่นับนะ แบบใส่ต้องเป็นแบบว่าใส่เดินเล่นใส่เดินเที่ยวทั้งวันอะไรเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไล่ปัจจัยที่เราไล่มานะครับ เรื่องของ drop เนาะ drop พวกเนี้ยมันเป็นแบบ drop 6 drop 8 drop 10ซึ่งมันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่ามัน lean forward เท้าเรามันไม่ได้ flat อย่างนี้ เท้าเรามันจะ lean กดลงมาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพอเรากดไปแต่ละก้าว มันทำให้มันแบบเรา lean ตัวไปข้างหน้าอะไรเงี้ย แล้วถ้าเราไม่ได้เดินเร็วถ้าเราไม่ได้แบบวิ่งอ่ะ มันเท่ากับว่าเราจะต้อง lean อยู่ตลอด เออ มันก็อาจจะแบบเท้าเราจะแปลกๆอะไรเงี้ย เราจะหยุดเดินหรือเราจะอะไร ก็ไม่น่าเหมาะสมเนาะ เออ อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สอง stack high stack high ถ้าเป็นรองเท้าแบบที่มันมี plate ส่วนใหญ่มันจะตามมาด้วย stack high ที่สูง ก็คือแบบ 40 มิล เพราะว่ามันเป็นรองเท้า racing เนาะ เพราะฉะนั้นมันโคลงเคลงแน่นอน เออ อย่างที่สามโฟมแข็งก็คือเป็น Pebax หรือว่าจะเป็น Aliphatic TPU ก็คือเป็นแบบโฟมรุ่นใหม่นะครับผม ซึ่งมันมีความแบบยุบตัวแล้วก็ bouncy แล้วก็แบบโคลงเคลงแล้วก็แบบมันต้องใช้แรงในการกระทำเยอะนะ การเดินแล้วแบบการดีดให้โฟมมันคืนตัวให้โฟมมัน response นะเราไม่มีเพราะว่าเราเดิน เออ มันก็อาจจะแบบทำให้เอฟเฟกตรงนี้ได้เนาะสุดท้ายข้อ 5 คือ support support เนี่ยมันค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว เพราะว่ารองเท้า racing รองเท้า plate มันสิ่งที่มาทำคือ performance การ support น้อย เพราะว่ามันต้องเอาน้ำหนักรองเท้าอ่ะให้ได้น้อยที่สุด เออ การ support มันจะไม่มีเนาะก็เป็นปัจจัย แล้วก็อีกอันนึง คือรองเท้า plate พอมันเป็น plate อย่างเงี้ย มันมี shape ที่มันเป็น spoon อยู่ ก็คือ shape โค้ง มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า rocker เนาะก็คือรองเท้ามันจะกลิ้งอย่างเงี้ย มันทำให้ เราเดินแหละ ถ้ามันเดินก็เราจะรู้สึกได้ว่าแบบเราจะกลิ้งไปข้างหน้า แต่แบบการเดินการหยุดการใช้ชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย เราไม่ต้องการ rocker ขนาดนั้นในการใช้ชีวิตเนาะเอาเก็บไว้วิ่งอ่ะได้ แต่ว่าแบบการเดินการไปทำธุระหรือการไปอะไรอ่ะเราไม่จำเป็น มันก็เอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เป็นความเห็นของผมที่รองเท้าวิ่งอะไรใส่ได้ไหมเนาะใส่เดินได้ไหมก็คือ เป็นพวก running เป็นพวก daily trainer เป็นหลักนะครับผมที่แบบสามารถใส่เดินใส่ใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับเพราะว่าปัจจัยต่างๆอะไรเงี้ยมันก็ เป็นปัจจัยที่ไม่ได้เอฟเฟกในการใช้ชีวิตมากแต่ถ้าพวกเนี้ย เราไม่ควรใส่เดินอยู่แล้วเนาะ มาย่อยให้ฟังนะครับผมใครมีความเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผม นะอยากฟังจากทุกคนเหมือนกันเนาะ เหนื่อยมากเลยอ่ะ อัด3คลิปติดนะเพราะว่า วันนี้ก็สมองไหลประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยแบบปล่อยให้มันโฟลว์ไป นะครับก็มาเล่าให้ฟัง เนาะก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะพูดอะไรเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบนะครับผมก็ อยากจะบอกว่าทำช่องมาปีหนึ่งแล้วเนาะก็ได้ follower ขึ้นมาเยอะมากๆก็คิดว่าแบบ อยากพยายามแชร์หลายๆเรื่องให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมก็ เดี๋ยวจะพยายามหา format ที่ลงตัว ละกันเดี๋ยว ขอลอง explore ดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวอย่างที่บอกไปก็คือ น่าจะหาเรื่องที่มันแบบค่อนข้างลึกมากขึ้นแล้วก็น่าสนใจมากขึ้นในการ พูดคุยกันสำหรับเรื่องวิ่งนะครับผมไม่ใช่แค่แบบรองเท้าวิ่งไม่ใช่แค่แกดเจิตไม่ใช่แค่แบบอุปกรณ์แล้วก็แบบว่า มีเรื่องอื่นๆที่อยากจะมาคุยด้วยครับก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณมากนะครับผมเจอกันคลิปหน้า